พี่เอครับ ถ้า รถอย่าง Mercedes-Maybach
ครับ
จะมีคู่แข่ง คู่แข่งเขาจะเป็นใครบ้างครับ
อ๋อในตลาดโลกอะผมว่าทุกคนรู้ดีเลยครับก็คือโรลส์รอย
อ่าแน่นอน
หรือเบลลี่
เบนลี่
อ่าสองค่ายนี้น่าจะเป็นคู่แข่งตลอดกาลกันเลย
จากวันนี้ไป
ครับ
Mercedes-Maybach จะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน นั่นคือHUAWEIครับ ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ หัวเว่ย
อ้าวเดี๋ยวพี่ พี่เอาโทรศัพท์มือถือมาแข่งอะไรกับรถ
นั่นน่ะสิ อันนี้เป็นรถครับ อันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือครับ
อ่าฮะ อ้าวเหรอฮะ
นะฮะแล้วปกติเนี่ยHUAWEIเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกตัวชัดเจนว่าเขาเป็นแบรนด์ร่วมกันกับใคร
ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยเขาออกตัวชัดเจนเลย เพราะว่ามันเป็นแบรนด์รถค่ายรถหรูจากจีนนะครับ
ครับ
ที่ชื่อว่า
อือฮึ
Maextro
ครับ
Maextro เนี่ยเขาออกรุ่น เอส แปดร้อย แล้วเขาใช้ชื่อเลยว่าHUAWEI Maextro เอส แปดร้อย
อืม
นี่คือ อภิมหายานยนต์ยานยนต์หรูไซส์ใหญ่
ครับ
บิ๊กบึ้มที่จะมาเป็นคู่แข่งของ Mercedes-Maybach เลย
อืม
เป็นไง
แสดงว่าเขาต้องมีความมั่นใจกับดีไซน์แล้ววัสดุแล้วก็อะไรนะเอ่อเขาเรียก ความสุนทรีในการเดินทางเพราะว่าเพราะผมพูดคำนี้พูดอะไรเพราะอะไรป่ะพี่
แน่นอน ฮะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคำพูดนิยามของรถ ที่อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งนั้น
ระดับนี้ใช่
นะฮะ
นะฮะHUAWEI Maextro เอส แปดร้อย นี่มาพร้อมกับฐานล้อ
ครับ
สามจุดสามเจ็ด เมตร
เอ่อ
สามพันสามร้อย ครับ
รถบัสเหรอครับ
ฮะ
คือคือรถตู้ยังยาวไม่ถึงอะรถรถตู้ D segment ที่ขายอยู่เนี่ยเอ่อยาวสุดผมเห็นอยู่ สามพันสองร้อยมิลลิเมตร
ฮะ อันนี้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเมตร
ถูกฮะนี่นี่ฐานล้อเหรอฮะ
เจ็ดสิบมิลลิเมตรฮะแล้วก็ความยาวของตัวรถนะครับ
ครับ
ห้าเมตรครึ่งครับ
กระบะยังร้องฮะ
คือถ้าจับรถตั้งขึ้นเนี่ยนะฮะสูงกว่าสะพานลอยครับ
เออโอ้ไซส์
<laughs> โอ้ ยาวจริง
ไซส์โหดมากฮะ
นะฮะเขาดีไซน์ด้วยแนวคิดที่เป็นภาษาจีนนะครับว่าทรงเฮงซิงหัน
ครับ อ่ะเดี๋ยวจะออกเสียงถูกแน่นะ
ทรงเฮงซิงหัง
โอเคโอเค
แปลว่าเส้นสายที่ตัดกันแห่งดวงดาวนี่โอ้โหเป็นไงสุดยอดดีนะ
อื ม หรือหรือพูดอย่างนี้ในรถมีหลังคาเป็นดวงดาวแบบโรลส์รอยซ์ป่ะ
เป็นไปได้หรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวต้องดู detail ก่อน
<laughs> อ่า อ่าเรามาดู detail กันครับ
นะฮะเรียกว่า หรูหราเลยล่ะนะฮะ
อ๋อในตัวนี้ เอส แปดร้อย เนี่ย
ฮะ
มาพร้อมระบบขับเคลื่อนที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
เป็นรถ อี วี
รุ่นไฟฟ้าจริงๆเขาบอกมีหลายรุ่นนะพี่มี อี อาร์ อี วี ด้วย
อ๋อมีด้วยเหรอ
อ่ะฮะถ้าไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาพร้อมกับมอเตอร์ที่เป็นเรียกว่า ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้ากับแบตเตอรี่ใหญ่หน่อยจะเป็นแบตเตอรี่
นี่
เก้าสิบห้า กิโลวัตต์อาว
ครับ
ซึ่งถือว่าทำให้วิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับผม นี่พี่ถามหาว่าดวงดาวตรงไหนรู้ไหม
ครับ ครับ
พี่ดูไฟท้าย
อ๋อ
ไฟท้ายเนี่ยเขาบอกเป็นกาแล็กซี่เลยนะคือไม่ใช่ดวงดาวอย่างเดียวมาเป็นกาแล็กซี่เลย
อืม ก็ทำเยอะขนาดนี้ก็กาแล็กซี่แล้วพี่ คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่จักรวาลเดียวด้วยนี่
เอ๊ะหรือว่าเขาร่วมมือ
ทางช้างเผือกว่า
หรือเขาร่วมมือกันกับซัมซุงด้วยมีกาแล็กซี่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่
นะฮะ
คนละแบรนด์
แล้วไฟหน้านี่เป็นคริสตัลเลยนะเนี่ยเรียกว่าหรูหราแบบสุดๆนะฮะเขาบอกว่าดูไฟท้ายเนี่ยนะฮะเหมือนแบบเวลาดูด้านข้างรถเนี่ยเหมือนดูทางช้างเผือกในตอนกลางคืน
ครับ อ่า อืม
นี่แค่จอดเฉยๆก็กินขาดแล้วโอ้โห
ครับ
อันนี้เขาเขียนแบบว่าอวยกันสุดๆมีทั้งรุ่นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มี อี อาร์ อี วี มอเตอร์คู่แล้วก็มี อี อาร์ อี วี แบบมอเตอร์สามตัวด้วยนี
อันที่เด็ดเนี่ยจริงๆถ้าคุณผู้ชมบอกว่าความหมายของรถกลุ่มนี้แรกๆคนจะบอกว่ารถไฟฟ้าคือตัวเด่นสุด
่ ครับ
แต่จริงๆถ้าเรามานั่งไล่ซีรีส์เนี่ยครับที่การแบ่งรถไฟฟ้าและ อี อาร์ อี วี มอเตอร์คู่และ อี อาร์ อี วี มอเตอร์สามตัวเนี่ย
ครับ
รุ่นที่เด่นที่สุดคือเจ้า อี อาร์ อี วี มอเตอร์สามตัวครับ
สามตัว
เพราะว่ามีมอเตอร์สามตัวที่ให้แรงม้ามากถึงแปดร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้าเมื่อกี้ตัวไฟฟ้าหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
อ่า
ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้าครับ
โอ้โห
ศูนย์ถึงร้อยใน สี่จุดเจ็ด วินี่เดี๋ยวนะ สี่จุดเจ็ด วิคุณผู้ชมบอกเดี๋ยวบอกโอ้ยสี่วิเกือบห้าวิอะธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมรถยาว สามจุดสาม เมตรฐานล้อ
รถ
wheelbase สามจุดสาม
ผ่านล้อ
เมตรและรถยาว ห้าเมตรครึ่ง
ห้าเมตรครึ่ง
ผมยังไม่อยากจะถามว่าอ่าตอนนี้ผมยังไล่สเปคลงมาไม่ถึงคือน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
คือผมว่ารถคันนี้น่าจะมีน้ำหนักร่วมๆสามตัน
น่า
ซึ่งการที่ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยใน สี่จุดเจ็ด วิกับตัวถังมหึมานี้ ถือว่ามหาศาลแรงม้าและแรงบิดแล้วครับ
นี่มันรถสปอร์ตหรือรถหรู นะฮะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่รถแบบนี้พอรถตัวยาวคันใหญ่มากๆเนี่ยเขาก็จะมีระบบเลี้ยวสี่ล้อใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
นะฮะHUAWEI Maextro เอส แปดร้อย นี่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่ระบบเลี้ยวสี่ล้อธรรมดาแต่มีระบบแบบปูด้วยครับเลี้ยวแบบปูครับ
ครับ
crab walk คือล้อหลังมันคงองศาเลี้ยวได้เยอะมาก สามารถสไลด์เข้าไปจอดอย่างนี้ได้เลยครับ
อ่าถูกต้องครับ เพราะว่าเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่นี้เขาไม่คุยกันแล้วว่าเลี้ยวสี่ล้อนะเขาคุยอะไรเจ้า
โอ้โห ฮะ
crab walk เนี่ย
อ่า
คือจริงบอกไอ้เรื่อง crab crab เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินในศัพท์คำนี้เกี่ยวกับระบบเลี้ยวของรถรุ่นใหม่ๆหลายรุ่นแล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาเรียกเป็นวิวัฒนาการใหม่ของการที่เราจะสไลด์ข้าง
ใช่
<laughs> ใช้คำนี้ผมจะเรียกว่าสไลด์ข้างอะ
โอ้ สไลด์เลยอ่ะนะฮะคือไม่ต้องไม่ต้องถอยหน้าถอยหลังแล้ว
คือมันไม่เลี้ยวอ่ะไม่ต้องถอยมันสไลด์ข้างเลยคือเฉียงหน่อยแล้วก็เข้าไปเลย
นี่นะฮะแล้วมาพร้อมกับระบบที่ชื่อแพลตฟอร์มว่า ตูลินดากอน
เป็นญาติอะไรครับกว่าดราก้อนบอลวัน
เนี่ย คำว่าคำว่าตูลินนี้ไม่น่าใช่เมืองตูลินอิตาลีแต่น่าจะเป็นภาษาจีน
อ่าฮะ ครับ
ทู่หลินดากอน
อ๋อ
ทู่หลินดากอน
ออกออกเสียงเลยอ่าฮะ
อันนี้เป็นระบบคาดการณ์สภาพล่วงหน้าคือมีระบบสแกนหลุมบ่อข้างหน้าเฮ้ยอันนี้เหมือนเซฟิโล
อืม
เอ สาม เอ็น เลยมีสแกนพื้นข้างหน้า
อ่างั้นขายเมืองไทยไม่ได้นะอย่ามาขายนะเดี๋ยวหายติดอันดับอีกครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เอาสมัยนั้นไม่เคยได้ยินข่าวเซฟิโลหายบ่อยมากที่สุดตอนยุคแรกที่เปิดตัวเพราะอะไรครับ
เออ เพราะระบบสแกนนี้เลย
ใช่ครับเขาถอดโซน่าไปใช้กับเรือหาปลาครับโดนขโมยรถนะฮะ
จริงเหรอ เรือประมงเอาไปใช้
คือโดนขโมยรถออกประเทศเพื่อนบ้านหมดเลย
โอ้โห
โอ้สมัยยุคฮิตเลยใครใครใช้เซฟิโลผมว่าหลายๆคนที่ดูคลิปเราเนี่ยน่าจะรุ่นวัยเราหรือวัยแก่กว่าเราเนี่ย
อ่า ฮะ
น่าจะมีประสบการณ์บางคนอาจจะเป็นผู้ประสบภัยในเหตุการณ์นั้นก็ได้ว่า
นั่นน่ะสิ
ซื้อเซฟิโลมาแล้วประเทศออกประเทศเพื่อนบ้านไป
ผมจำได้พี่เด๋อดอกสะเดาแกซื้อเซฟิโลตัวนี้มา แล้วแกก็บอกว่าโอ้ยพี่ซื้อเพราะมันมีระบบสแกนหลุม
ครับ
แล้วก็วิ่งไปกับแก
อืม
วิ่งไปสักพักก็ตกหลุม ตึ้งพี่ ไหนอะระบบสแกนหลุม
คือเขา
ทำไมมันไม่เห็นเตือนเลย
เขาไม่ได้สแกนแล้วเตือนเขาสแกนแล้วบอกตัวโช้คอัพของตัวเองว่าให้ปรับความอ่อนแข็งให้เหมาะสมกับสภาพผิวถนน
อ๋อ ก็ตึ้งอยู่ดีนะ
นิดนึง นิดนึงโอ้พี่เราคุยถึงเซฟิโลเนี่ยครับ เอ สามสิบเอ็ด เนี่ยครับผู้ชมครับ
<laughs>
อายุอานามเนี่ยนะ เอ สามสิบเอ็ด นี่ต้องยี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
นั่นน่ะดิ
คือความทันสมัยของเทคโนโลยียี่สิบกว่าปีที่แล้วพี่มันเพิ่งจะทันสมัยแล้วก้าวแบบไวๆช่วง ห้าปีหลังเนี่ยนะ
นี่
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมัน เราคุยเทคโนโลยีตอนนั้นมันคนละเรื่องกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่าอ่ะแล้วมาแน่นอนต้องมีเบาะนั่ง Zero Gravity
ครับ ครับ
แล้วก็มี Executive Island นี่คอนโซลกลางเขาบอกว่ามันแบบว่ามีแบบอุดม
อืม
อุปกรณ์ฟีเจอร์ใช้งาน
ครับ
มีฉากกั้นส่วนตัวด้วยยังกับแบบว่า ชั้น business อ่ะเอ
อืม
อนะฮะแล้วก็ระบบเสียงขั้นเทพครับ หัวเว่ยซาวแต่หัวเว่ยซาวนี่ดีจริงนะ
เนี่ย ครับ
ผมเคยไปลองในรถอวตารที่ประเทศจีน
ครับ
แล้วเป็นระบบหัวเว่ย System Sound
ครับ
อู้มันมัน มันเลือกเป็นแบบเราเลือกในแอปอะ
ครับ
เลือกว่าให้เสียงไปดังเพราะตรงไหนของรถได้หมดเลย
อืม
เก่งมากเก่งมาก อันนี้ทำได้ดีมาก
ก็รวมลำโพงไปถึงสี่สิบสามตัวครับกับกำลังขับ
ห้า
สองพันเก้าร้อยยี่สิบ วัตต์คุณภาพระดับโรงโรงภาพยนตร์ส่วนตัวครับต้องบอกงั้นนะ
สุดยอดแล้วนะฮะ
ครับ
คาดว่า Luxury Sedan ตัวนี้นะครับ น่าจะเปิดตัวออกมาเนี่ย ตีเป็นราคาที่ประเทศจีนนะครับ
ครับ
ประมาณสามล้านหกแสน
ครับ
ถึงห้าล้านสองแสนบาท
ก็ยังถูก
ถูกมากอ่ะ
ยังถูกเพราะว่าถ้าเอา
ไมบักเท่าไหร่
ถ้าเอาคูณสามนะเหมือนไม่ไม่บ้านเราต้องคูณสามไงเดี๋ยวผมจะคูณสามเอาที่ห้าล้านห้าสามสิบห้า
ไมบักบ้านเราเท่าไหร่ เออ อ่า
ไม่แบบบ้านเราเกิน
เกิน
ถ้าถ้ารุ่นประกอบนอกนะถ้ารุ่นในไม่ถึงรุ่นในรุ่นในที่เปิดมาห้าแปดศูนย์
ใช่ ประมาณเก้าล้าน
อยู่ประมาณจ้าสิบล้านเก้าล้านสิบล้านประมาณนั้น
อ่าเก้าล้านใช่ไหมฮะ เนี่ย ถ้าตัวนี้เอาตัวสามล้านหกมาก็เก้าล้าน
อืม
ถ้าร้อยห้าสิบเฮ้ย ก็ถือว่าไม่แพง
อืม อืม
นะฮะ แล้วก็รูปทรงได้เลย โอ้โห
ครับ
นี่ถือว่าเป็น คือผมมองว่าอันเนี้ยเป็นการใช้ชื่อหัวเว่ย อย่างเป็นทางการครั้งแรกนะ
ครับ
คือเหมือนเขาเปิดตัวแล้วเต็มที่ว่าเขาจะลุยเรื่องรถยนต์ละ
ก็เป็นเรือธงอ่ะ
ใช่ เพราะเสี่ยวมี่เขาตีกินไปเยอะละ
อ่ะก็เสี่ยวมี่มาก่อนแล้วก็หัวเว่ยตามมา
ขายไปหลายหลายตัวละ
เออแล้วพูดถึงโทรศัพท์มือถือเนี่ยทั้งเสี่ยวมี่หัวเว่ยมาแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ ครับผม
แล้ว แบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงอีกเจ้าหนึ่งที่มานานแล้วแล้วตกลงจะได้รถหรือยังครับเอ่อโซนี่ครับ
ใครนะ ใครนะใครนะ โซนี่
ก็เห็นเขาให้จองล่วงหน้าสองสามปี
<laughs> ฮะ เขาผลิตหรือยังอ่ะ <laughs> ผมยังไม่รู้เลย
โอ้แล้วเจ้าเจ้านี้เข้ามาก่อนใครเพื่อนเลยนะโซนี่เนี่ยแต่แต่คุยแล้วงงๆกันอยู่พักหนึ่ง
ใช่ใช่ ยังงงๆกันอยู่ว่าไอ้หน้าจอ PlayStation นี่มันยังไงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอข่าวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง <laughs> งง